ห้าถึงสิบเอ็ด ขวบ เริ่มฉีดวัคซีนเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับอ้าวดูหน่อย ให้ความสำคัญกับ เด็ก ระหว่างอายุห้าปีถึงสิบเอ็ดปีเรื่องการฉีดวัคซีนหน่อย เพราะว่าที่ผ่านมานี้เราฉีดวัคซีนให้กับ เด็กตั้งแต่อายุสิบสองปีเป็นต้นไปนะครับ เด็กอายุห้าปีถึงสิบเอ็ดปีเนี่ย จะได้ฉีดเมื่อไหร่ เมื่อวานการแถลงข่าวของ แพทย์หญิงสุมณีวัชรศิลป์ ผู้ช่วยโฆษกของสบคนี้นะฮะ บอกว่า วัคซีนสำหรับเด็กช่วงอายุห้าปีถึงสิบเอ็ดปีเนี่ย ทางสำนักงานอย.เขาอนุมัติให้วัคซีนไฟเซอร์ครับ เป็นของไฟเซอร์นะครับ แต่ว่า ของเด็กอายุห้าปีถึงสิบเอ็ดปีเนี่ย จะไม่เหมือนกับที่ใช้ในผู้ใหญ่นะครับ ของผู้ใหญ่ก็ของผู้ใหญ่ ของเด็ก โดยเฉพาะช่วงห้าปีถึงสิบเอ็ดปีนี่ก็อีกแบบหนึ่ง และวิธีที่จะให้ดูง่ายๆสังเกตง่ายๆก็คือ ฝาครับ นะ ฝาของขวดวัคซีนเนี่ย ของเด็กเนี่ย จะเป็นฝาสีส้ม จะมีสิบไมโครกรัมต่อโดส ส่วนของผู้ใหญ่ ก็จะเป็นฝาสีม่วง และมีขนาดสามสิบไมโครกรัมต่อโดส ไมโครกรัมโดสนะครับ และจะเอามาใช้ปะปนกันไม่ได้นะ ของผู้ใหญ่ก็ของผู้ใหญ่ ของเด็กก็ของเด็ก นะครับ แล้วจะมาเมื่อไหร่จะฉีดได้เมื่อไหร่ คุณหมอสุมณีบอกว่า จะเริ่มทยอยเข้ามาปลายเดือนมกราคมนี้ครับ หรือไม่ก็ต้นเดือนกุมภา ฉะนั้นกุมภาพันธ์เนี่ยได้ฉีดแน่ๆ นะครับ ขั้นตอนก็คือว่าที่สำคัญเลยจะต้องได้รับการยินยอมจากพ่อแม่ผู้ปกครองเขาก็แหงอยู่แล้วล่ะครับเพราะขนาดเด็กช่วงอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ดปีเนี่ยยังต้องให้พ่อแม่ผู้ปกครองยินยอม